สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Way Forward ภาคพิเศษค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพบพูดคุยกันในรูปแบบของ พอดแคสต์ค่ะ จากประสบการณ์ของฮูหยินทั้งสองท่านนะคะ ที่อยู่ในจีนมาแล้ว เก้า ปีท่านหนึ่ง เจ็ด ปีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ มองประเทศจีนยังไงอะคะ ใน ในทัศนะของ ของฮูหยินทั้งสองอะค่ะ ขอเชิญฮูหยินเนสก่อน
ก็จีนก็ตอนนี้เป็นประเทศที่พัฒนา มากกว่าที่ ทุกปีเนาะมันมีความตื่นเต้นในการอยู่แต่ละปีไม่เออต่างกัน
อืม
โอ้
ขึ้นไปอะค่ะตั้งแต่อยู่คือเนี้ยอยู่อยู่ตั้งแต่เรียนปอโทที่ที่ไหเตี้ยนที่เขตหนึ่งในในปักกิ่งตอนนั้นก็จะเป็นความเป็นจีนในอีกแบบหนึ่งพอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อยู่ไปตอนนั้นอะเริ่มจำได้แล้วเริ่มเถาเป่าอะเริ่มมาแบบฮิตแล้วอะแต่เรายังไม่รู้เรื่องเรายังไม่รู้เรื่องเฮ้ยทำไมคนจีนสั่งของออนไลน์เยอะจัง
อืม เขาเป่า
พอหลังจากนั้นอะอยู่ไปอยู่ไปแล้วก็เริ่มชินแล้วมันก็
ค่ะ
มีอะไรที่มันตื่นเต้นมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะคือ
อืม
คือมองว่าไม่อยู่จีนก็สนุก
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งค่ะ
อีกแบบหนึ่ง
การใช้ชีวิตก็สะดวกสบายมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
มากเลยค่ะ
อึดอัดอึดอัดกับกล้อง ซี ซี ที วี ไหมคะที่เจเคยไปที่ที่เอ่อที่จีนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกรุงปักกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นทั่วทุกมุมถนนเลยมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งไว้เยอะมาก
ค่ะปลอดภัยมาก
คนต่างชาติอย่างเราเมื่อไปอยู่ใหม่ๆ
อืม
เราเรารู้สึกยังไงคะเมื่อเราเห็นกล้อง ซี ซี ที วี แบบนั้นนะคะ
ตอนแรกก็รู้สึกอืมกล้องมันเยอะเนาะ
คือถ้าถามเตาเตารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะคะถ้าถามด้วยด้วยด้วยคนต่างชาติเนี้ยค่ะก็คือเราจะเดินไปไหนอยู่ทุกมุมไหนซอกมุมไหนเกิดอะไรขึ้นมาคือเขาก็สามารถตามเช็คได้
ค่ะ ค่ะ
อืมเหมือนกระเป๋าลืมกระเป๋าไว้ตรงนี้
อืม
ยังตามเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะมือถือตกตรงนี้ก็ตามเจอไม่มีคนหยิบ
ค่ะ โอ้ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อกล้อง
อืม
ซี ซี ที วี เนี่ยก็เป็นเสมือนอีกอีกเครื่องมือหนึ่งของทางการใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่เอ่อมีผลอย่างยิ่งต่อต่อการเอ่อ
ใช้ชีวิต
สร้างเสริมพฤติกรรมที่ที่ดีของของคนในสังคมอะ
ใช่เพราะว่าอย่างตอนหลังล่าสุดปีนี้ที่ติดกล้องใหม่ก็คือติดกล้องดูว่ารถไม่หยุดให้คนข้ามถนน
ใช่
อันเนี้ยก็คือไปตั้งกล้อง
โอ้ยสุด
โดนหักแต้มเลยสามแต้ม
เลย แล้วถ้าถ้าสมมติว่าใช่ไม่ต้องมีตำรวจเลยคน
ยอด
ปักกิ่งวันนั้นประกาศใช้ปุ๊บวันที่หนึ่งมิถุนาสมมตินะคะวันที่หนึ่งมิถุนาประกาศใช้
ค่ะ
วันนั้นก็คือเดินข้ามถนนปุ๊บคนรถหยุดให้คนข้าม
ต้องให้ต้องให้คน
หยุดโดยอัตโนมัติเหมือนเขารู้กฎหมายว่าต้องทำถ้าไม่ทำก็โดนถ่ายใช่ค่ะ
ใช่
อืมอืมค่ะแล้วแล้วเออถ้าหากว่าใครฝ่าฝืนล่ะคะก็จะโดนโทษอะไรคะอย่างนั้นอะอย่างเช่นแบบขับรถมาแล้วไม่หยุดให้คนข้ามถนนเนี่ยค่ะ
ก็คือในใบขับขี่ทุกคนจะมีทั้งหมดสิบสองแต้ม
อืม
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำผิดอันเนี้ยค่ะกล้องมันก็จะจับจับครั้งหนึ่งเราก็จะโดนหักสามแต้มหักหักหักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจน
ถ้าหากหมดสิบสองแต้มก็ไม่มีสิทธิ์ขับรถ
ใช่ก็ต้องไปสอบใหม่อะไรเงี้ยต้องไปบำเพ็ญประโยชน์
ไม่มีสิทธิ์ขับรถ อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ขับรถตลอดชีพแต่ว่าคุณต้องไปบำเพ็ญ เอ่อประโยชน์หรือว่าคุณต้องไปสอบใหม่ถึงจะได้มีโอกาสกลับมาขับรถอย่างอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะของที่จีนต้องสอบใหม่
ใช่ค่ะ ต้องสอบใหม่ค่ะ
ไม่มีบำเพ็ญประโยชน์ต้องสอบใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วฮูหยินเตาล่ะคะประสบการณ์ที่ที่อยู่ในในจีนมามีเอ่อมีข้อคิดหรืออะไรที่ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนไทยทั้งที่จะไปอยู่ในจีนไปเรียนที่จีนหรือไปใช้ชีวิตที่จีนหรือว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับถ้าเผื่อว่ามีทางการไทยฟังอยู่ณเวลานี้อะไรที่จะสามารถนำมานำมาปรับใช้ให้เข้ากับบ้านเราเพื่อประโยชน์ในในในการสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่บ้างคะ
เตามองว่า คือส่วนตัวเตามองว่าจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ไม่หยุดนิ่งค่ะเขาพัฒนาไปตลอดไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นตอนแรกๆที่เตามาเนี่ยเตาว่าที่จีนเนี่ย
อืม
พัฒนายังยังยังไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะคะแต่ว่าดูเดี๋ยวนี้ค่ะทุกอย่างคือมือถือจับได้หมด
อืม
คือไปไหนออกจากบ้านมีแค่มือถือก็สามารถ
ค่ะ
ทำได้แล้วอะค่ะจ่ายเงินไม่ว่าจะขึ้นรถแท็กซี่หรือว่าอะไรคือมือถือแค่อย่างเดียวก็คือ
อืม
ผ่านเรียบร้อยตามองว่าอยู่ที่จีนเนี่ยสะดวกนะคะสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยคือส่วนตัวตอนแรกที่มาเนี่ยก็รู้สึกว่าอูมจะย้ายมาจีนแล้วเนี่ยจะจะอยู่ได้ไหมคือตอนแรกตาวกับสามีเจอกันที่อังกฤษที่อังกฤษแล้วก็แต่งงานค่ะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จีน
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คือคือก็ แต่ก่อนเคยมาจีนแล้วค่ะเราก็จีนแต่ก่อนก็คือค่อนข้างที่จะบอกว่า ล้าหลังนิดนึงเนาะแต่ว่ารอบนี้ที่มาเนี่ยค่ะบอกว่าไม่เหมือนเดิมเลยจีนคือทันสมัยมาก
ที่บอกว่าจีนตอนนั้นล้าหลังนี่คือพศอะไรคะ
อ๋อตอนนั้นตอนน่าจะอายุสิบแปดอะค่ะ
อ๋อก็ก็ประมาณเอ่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะตอนนั้นจีนยังดูล้าหลังอยู่
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าต่างกับตอนปีสองพันแปดอะตอนที่
อ๋อค่ะ
อืม
ตอนนั้นมีโอลิมปิกใช่ปะก่อนสองพันแปดกับหลังสองพันแปดมันเหมือนหน้ามือเป็นหลังมืออะ
ต่างกันมาก
ต่างเราเคยมาก่อนสองพันแปดอะอันนั้นก็ยังล้าหลังขี่จักรยานกันอยู่เนาะเล่นจักรยานเท่ากับเล่นรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ค่ะถ้าจะพูดถึงสองพันแปดนั่นก็คือเป็นปีที่ จีนได้ เอ่อคุณสีจิ้นผิงเป็นประธานาธิบดีแล้วถูกต้องไหมคะ
ปีนี้ต่อสมัยที่สามเขาต้องสี่ปีสี่ปีแปดปีไม่ถึงอืมท่านสี่ขึ้นหลังจากสองพันสิบสองตั้งแต่สองพันแปดเป็นต้นมาค่ะคือตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของปักกิ่งเกือบทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเป็นอสังหาไม่ว่าจะเป็นอะไรนะการจราจรใช่ปะหรือการขายของออนไลน์ตั้งแต่
อืม
นั้นมาคือเริ่มมาบูมหลังจากนั้น
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้ยเมื่อพูดถึงขายของออนไลน์ค่ะเมื่อวันวันที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสนุกกันไหมคะสนุกสนานไหมคะ
โอ้มันมากค่ะ ตะกร้าเต็มเลยค่ะ
ซื้อรอตั้งแต่คืนวันที่ สิบเอ่อสิบค่ะสิบพฤศจิ
สิบ เออ
ค่ะ
กา
สิบตอนตอนเที่ยง
ค่ะ
ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ค่ะ
ปุ๊บก็กดเลย
ใช่ค่ะพอพอห้าทุ่มห้าสิบเก้าก็เริ่มเอามือถือมาจับแล้วค่ะแล้วก็ห้าเออพอเที่ยงคืนปุ๊บมันเป็น
ค่ะ
กดจ่ายเงินเลย
วันใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โปรโมชั่นก็มาเด้งมาให้ลดราคาเต็มไปหมดเลยค่ะก็กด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 หมดเลยค่ะ
โอ
ใช่เพราะว่าเขาลดหนักมากนะคะ
้ เออ
อ่า
ลดเยอะมาก
ลดแค่ช่วงหนึ่งชั่วโมง
ลดหนักมากนี่สักสักกี่เปอร์เซ็นต์คะช่วยบอกได้ไหมคะที่บอกว่าลดหนักมากแล้วมันเป็นของใหม่หรือเปล่าคะที่เอามาลดหรือว่าเป็นของที่แบบ
คือ คือ
เออ out of season ไปแล้วแล้วเอามาลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่คือเขาจะเขียนในนั้นว่าลด แล้วก็เขียนว่าประกันราคาแปลว่าราคาเนี้ยจะถูกที่สุดทั้งปีเมื่อเทียบกันถ้าถูกกว่านี้ไปขอ
อืม
อ๋อ
เงินเขาคืนได้ประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ยสุดยอดระบบนี้
เขาจะเรียกว่าเป่าเจี้ยใช่เป็นระบบเป่าเจี้ยแบบว่า ถ้าสมมติว่าสมมติว่าเนทอยากได้เอ่อพัดลมตัวหนึ่งแล้วก็ดูราคาตั้งแต่ต้นปีแล้วมันจะมีช่วงปีเอ่อหกเอ่อวันที่สิบแปดมิถุนายนอันนั้นก็จะลดเยอะแต่ไม่เยอะเท่าสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าสิบเอ็ด
อืม อืม
สิบเอ็ดอะราคาต่ำที่สุดในรอบปีแล้วจะไม่มีต่ำกว่านี้ถ้ามีต่ำกว่านี้คุณไปเอานั้นราคาโค้ดมาแล้วเดี๋ยวเขาจ่ายค่าส่วนต่างให้
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้คือที่เรียกว่าประกันราคานะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่ถ้าถามว่ามัน
อ๋อค่ะช่วย
อืม
ถูกถูกเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อสินค้าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มากกว่า จะเป็นเครื่องสำอางเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลดราคามันก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
แล้วเรามันก็มีหลายแอปให้เอามาเปรียบเทียบกันอย่างเช่นแอปนี้ก็จะแข่งกับแอปนี้แล้วก็แบบเขาก็จะลดอันนี้แต่เราก็จะเลือกเนาะเพราะ
ค่ะ
เออเลือกอันไหนถูกสุด
เราก็ ชอบเลือกอันไหนถูกสุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีลดต่างกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะลดแบบ
<chuckles> ค่ะ
จากราคาเต็มก็ลดบางที
ค่ะ
เยอะเยอะนะ
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะบางทีก็ลดแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่าง
โอ้
โอ้
นี้ ใช่
อ๋อก็คงจะกระชับกระจายเลยนะคะเอ่ยคุณผู้
กระจายเลย
ใช่
ฟังคะเอ่อเมื่อพูดถึงเรื่องการการซื้อของออนไลน์นะคะหรือว่าอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนเนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่ามีเฉพาะแต่อาลีบาบาค่ายเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่าอาลีบาบาใช่ไหมคะคุณหญิงทั้งสองท่านคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตอนหลังอาลีบาบาก็ ก็น้อยลงเนาะตอนหลังมีแอปแบบ
อ๋อ
เจ ดี ดอท คอม แล้วก็มีแอป
เออจิงตง
อืม
Pinduoduo ที่เข้ามาแล้วก็มีแอปต่างๆที่แบบเหมือนแอปบริษัทเล็กๆหรือแอปบริษัทที่
เออ
ค่ะ
ทำโดยตรงแบบบริษัท ขายของอันนี้ก็คือทำเอ่อจอยกับแอปทำทำแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ๋อทีนี้เมื่อเมื่อเขาไปจอยกับเอ่อผลิตหรือว่าเจ้าของสินค้าโดยตรงเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เขาสามารถขายเอ่อในราคาที่ถูกกว่าได้ใช่ไหมคะคุณหญิง
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือบางบางทีสมมติว่าไม่มีไม่มีตัวกลางใช่ไหมคะไม่แต่ก่อนเขาจะไปตั้งในอาลีบาบาแต่บางทีตอนหลังเขาทำของเขาขึ้นมาเองเลยอย่างบริษัทสมมติบริษัทหนึ่งเขาทำบริษัทแอปแอปของเขาขึ้นมาเองแล้วอยู่ก็ไปใช้
อืม ค่ะ
อืมเขาก็ไม่ต้องเสียใช่
เออไป login ใช่ป่ะแล้วก็มันมันก็ไม่เสียค่าค่า ก็จะไม่มีค่าตรงกลางเนาะไม่มีคนตรงกลาง
เออใช่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา
อ๋อ
ใช่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาอย่างของไม่ไม่ต้องไปทำตามกฎอาลีบาบาเขาก็มาใช้ของเขาเองเลย
หรืออะไรพวกเนี้ย อ่า
อ
แล้วก็อีกอันหืนึ่งที่น่าสนใจก็คือพินตัวตัว
มมีหน้า ค่ะ ค่ะ
ค่ะพินตัวตัว
อันนี้เป็นแอปใหม่เหรอคะแอปแอป แอปออนไลน์เอ่อแอป
จริงๆพินตัวตัวก็ใช
ก็มีมานานแล้วนะ
่ มีมาประมาณปีกว่าสองปีแล้วอะค่ะสองปีได้แล้วแล้วแล้วตอนหลังที่
เออ
คนนิยมกันเพราะว่าราคามันถูกลงไปอีกเพราะมันเป็นการซื้อแบบว่า
มันถูก ไปพินกับคนอื่นไปไป
พินอืมใช่พินกับคนอื่นพินหมายความว่าก็คือเอาคนอื่นมาซื้อกับเราแล้วสมมติว่าสั่งทีเดียวร้อยชิ้นสมมตินะคะ
อ่าอ่า
เขาก็จะไปดีลกับโรงงานโรงงานก็จะมาขายกับเราโดยตรง
เราก็จะได้ราคาที่
โอ
เขา
้
ถูกมาก
ก็จะได้ราคาที่ถูก อืม
อืมอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะคะเอ่อเมื่อ
อืม
เมื่อวัน Singles Day ล่าสุดเนี่ยอาลีบาบาถึงได้ทำกำไร กำไรเอ่อลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีเจ้าอีคอมเมิร์ซเจ้ารายย่อยๆที่เล็กกว่าแต่ว่าสามารถสามารถดึงคนซื้อได้มากกว่า เพราะว่าเพราะว่าเป็นแบบนี้
ใช่อย่าง
ก็มีส่วนด้วย
ใช่อย่าง Pinduoduo เนาะสมมติว่าฮูหยินจะซื้อกะเพรา
ค่ะ
ก็จะมีขายใน Pinduoduo ใบกะเพราอะค่ะแล้วทีเนี้ย
ค่ะ อ่า
นี่ซื้อคนเดียวไม่พอนี่บอกว่าพี่ๆทุกคนมาช่วยกันซื้อหกคนเราก็จะได้ราคาที่ถูกลงเราก็จะเหมือนแบบไปหาผู้ผู้ขายผู้ซื้ออะมาให้คู่ขายเองมันก็เลยเหมือนว่าทีเนี้ยผู้ขายเขาก็จะขายได้ปริมาณที่มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาทำโฆษณาด้วยคือเราไปลากคนซื้อมา
อืม ใช่เขาก็ประหยัดเวลาเขา
ใช่แล้วเราก็ได้ราคาที่ถูกลงอย่างที่เราต้องการ
อืม
ใช่สมมติลากมาได้สิบคน
อุ้ยแบบนี้ ค่ะ
ก็อีกราคาหนึ่งลากมาได้แบบร้อยคนก็ต้องถูกลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอันนี้ตัดปัญหาพ่อค้าคนกลางลงไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ยแบบนี้น่าเอาเอามาใช้กับบ้านเราบ้างนะคะระบบแบบนี้
ใช่
ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพินตัวตัวคือแบบ
อืมเป็นระบบที่ดี
กำไรได้ดีมากใช่ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ Pinduoduo นี่เป็นเป็นของเป็นของใครคะ
บริษัทใหม่นะคะที่ไม่ใช่ของอาลีบา
อืมเป็นบริษัท
ไม่ใช่อ่า
บาไม่ใช่ของเจ ดี ดอทคอม ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่เคยมีระบบแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนถูกไหมคะแต่ว่าพินตัว
เป็นบริษัทใหม่ ใช
ใช่ค่ะ
่
ตัวมามาเปิดมาเปิดตลาดแบบนี้
ใช
ค่ะแต่ว่า
่
Pinduoduo จะเน้นในเรื่องของอาหารมากกว่านะคะ
อืม
อืม
ค่ะค่ะ
อาหาร
อืม
โอ้เมื่อ
ของไทยก็มี
แล้วก็มาพูดถึงอาหารนะคะฮูหยินทั้งสองคะ ถ้าหากว่าเราคิดถึงกระเพราอย่างที่บอกกะเพราเอยอาหารไทยเอยอาหารเอเชียเอยเนี่ย
ค่ะ
หาซื้อ ยากง่ายยังไงคะ
แต่ก่อนยากนะแต่ก่อนยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือใน
อย่าใช่
Pinduoduo มันก็พอมีแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเนี้ยเอา
แต่ว่ากะเพรามันก็ไม่ได้เหมือนของเราซะทีเดียวอะค่ะกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมัน
มีอะไรที่หาไม่ได้
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น
เป็น sweet basil คือถ้าพูดถึงในงานของของไทยที่จีนตอนเนี้ยค่ะเยอะ
อืม ค่ะ
เยอะมาก
มากอยากได้อะไรก็มีหมด
มีหมดเลยอืม
มี แทบจะมีหมดเลยหาได้ทางในเน็ต
เขาผลิตเอาที่นั่นหรือว่าหรือว่าเขารับจากไทยไปคะ
มีทั้งสองทางค่ะ
มีสองอย่างอืมมีทั้งแบบคนไทยเองเอามาขายหรือ
อืม
ใช่
คนจีนไปเอาของไทยมาขายหรือเจ้าใหญ่ๆบริษัทไทยเอามาขายเองก็มีค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อืมมีหมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะ อืมแล้วการการซื้อของแบบเนี้ยอาหารไทยแบบเนี้ยผ่าน Pinduoduo กับการกับการไปซื้อเองอันไหนถูกกว่ากันคะ
Pinduoduo ถูกกว่ามันไม่ต้องนั่งรถไปซื้อ
Pinduoduo ถูกกว่าค่ะ ใช่ แล้วก็บางที
ใช่ค่ะ
อืม
ตลาดสดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผักอย่างที่เราอยากได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
อื
แต่ Pinduoduo คือบางทีเขาเป็นแพลตฟอร์มที่สมมุติว่าอย่างตลาดสดที่พวกเราไปซื้อกันเนาะตลาดซันหยวนหลี่ที่ที่
ม
อืม
ปักกิ่งอะค่ะกลางกรุงปักกิ่งคือต่างชาติจะรู้ว่าอันเนี้ยมีขายของเอเชียทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าไปบางทีมันไม่มีใบกะเพราแล้วแต่อย่าง
ค่ะ
Pinduoduo บางทีเขาส่งมาจากทางใต้อะค่ะ
มันก็จะยัง
เขามี
อืม
มี
แต่ตลาดสดที่ปักกิ่งไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
อืม
ก็ก็คือจะมีความแตกต่างในด้านตรงนี้
อ๋อนั่นก็หมายความว่าการใช้ชีวิตของคนไทยในในกรุงปักกิ่งหรือว่าในพื้นที่ส่วนอื่นๆของประเทศจีนเนี่ยมันก็มีความสะดวกสบาย ไม่ไม่ได้ลำบากลำบน
สบาย
ค่ะ
อะไร
ใช่ค่ะก็คือช่วงเนี้ย
สบายกว่าช่วงปีก่อน คือเก้าปีแรกที่เก้าปีก่อนที่เนทมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเถาเป่าก็พัฒนามากแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าหาของไทยอ่ะไม่มี แต่พอหลังๆ
อืม
อืม
มาห้าปีที่ผ่านมาของไทยในเถาเป่า search เลยค่ะน้ำจิ้มสุกี้อะไรมาม่า
หาได้ มามีหมด
อืม
ข้าวมีทุกยี่ห้อเลยใช่มีเยอะมากโลโบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลย
เลย ใช่
ค่ะ
แล้วก็สมัยก่อนอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราหาที่ซื้อไม่ได้เราต้องวิ่งไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตข้างมอหรือ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ว่า เออข้างบ้านซูเปอร์มาร์เก็ตของนำเข้าก็จะมีจำกัดยี่ห้ออยู่ไม่กี่อย่าง
ค่ะ
ถ้าจะไปซื้อตลาดซันยูรีที่บอกก็คือ
อืม
มันก็
ก็ต้องนั่งรถไปไกล
ใช่มันก็ไกล
ใช่แต่ตอนหลังๆเนี่ยคือแบบมีอะไรสั่งควายตี้แป๊บเดียววันต่อไปถึงบ้านเลยค่ะ
สะดวกสบายมาก
โอ้
หรือหรืออยากได้ด่วนก็คือส่งแบบสารส่งก็คือมีคนขับมอเตอร์ไซค์มาส่งหน้าบ้านคือภายในหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
อา
เคยมีคำกล่าวนะคะว่า ประเทศจีนเนี่ยหนึ่งปีเปลี่ยนเล็กสามปีเปลี่ยนใหญ่ฮูหยินตาวกับฮูหยินเนสเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
คือมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดอยู่บ่อย
เพราะว่าอยู่ พออยู่มาเก้าปีนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนใหญ่คงเปลี่ยนไปสามรอบแล้ว
ใช่
<laughs> เปลี่ยนใหญ่นี่คืออากาศนี่เปลี่ยนเห็นชัดมาก
อืม
ใช่เพราะตอนสามปีแรกอากาศแย่มาก
ๆโอ้เรื่องอากาศนี่ ค่ะ
อืม จริง
มลพิษสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนสามปีแรกที่อยู่ตอนนั้นเรียนก็คือแบบมันมีช่วงพีคๆคือช่วงหน้าหนาวมลพิษคือแบบเดินออกมาแล้วหมอกเยอะแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปสามปีก็แบบ
อืม ค่ะ
เขาก็เหมือนแก้เนาะเออ
สะอาดเลยเออเหมือนเขาแก้ไขแบบ
พยายามแก้
อืม
ก็คือแล้วพอมาพอมาสามปีอีกนี้ก็แบบใสเลยท้องฟ้าใสเหมือนที่เราโพสต์แบบ
ปีนี้ก็น้อยลง เออ
ใช่อากาศดีขึ้นเยอะ
ส่วนหนึ่งเลยเป็นเพราะว่าทางการจีนเขาดำเนินมาตรการอย่างเอาจริงเอาจังด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีกฎหมายมีเอ่อการตัดแต้มเพื่อเพื่อเอามา อะไรนะคะเหมือนกับไม่อยากจะใช้คำว่าควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมเลยอะค่ะแต่มันก็เป็นในแนวแนวนั้นใช่ไหมคะ
เนี่ยว่าเขาแก้ตอนนั้นที่ใช้หลักๆก็คือแก้ทางเขาหาต้นตอของปัญหาก่อนค่ะต้นอย่างมลพิษอ่ะโอเคที่มามันอาจจะมีหนึ่งคือ
อืม
โรงงาน
โรงงานสองคือรถจากหลักๆคือรถยนต์สองอันเนี้ยคือปล่อยก๊าซพิษเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็
อือฮึ ค่ะ
อืม
เอาโรงงานย้ายออก
ย้ายออกหมดเลย
ย้ายออกไปจาก
ค่ะ
ตอนนี้
ปักกิ่งย้ายออกไปนอกเมืองปักกิ่ง แล้วก็ส่วนรถก็คือจำกัดคือเขาก็จำกัดมานานแล้วนะเรื่องรถ
ค่ะ
เออ
เรื่องการจำกัดวิ่งเออแต่ก่อนจะเป็นตัวเลขก็คือจะเป็นวันคู่วันคี่ถ้าหนักๆอะค่ะช่วงมลพิษหนักๆเขาจะจำกัดเลยวันคู่วันคี่แต่ว่าหลังๆก็คือจะเป็นแบบว่า
อืม ค่ะ
ลดจำนวนประชากรลดเนาะลดลดจำนวนรถ
อืม
ในในถนนบนท้องถนนลงก็จะเป็นแบบว่าอย่างเช่นวันจันทร์ก็ห้ามวิ่ง
เออ เลขไหนห้าม
ห้าเลข
ค่ะ
วิ่ง
ศูนย์กับเลขห้าห้ามวิ่งวันอังคารก็เป็นหนึ่งหก ค่ะพุธสองเจ็ดเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือจะมีความเท่าเทียมว่าในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์รถตัวเองจะมีสิทธิ์ห้ามวิ่งหนึ่งวัน
ก็จะเป็นประมาณนี้ไป หนึ่งวันส่วนเสาร์อาทิตย์ก็คือ
ใช่ค่ะ
อื
วิ่งได้
ส่วน
ม
ปกติ
เสาร์อาทิตย์ก็จะวิ่งได้ปกติ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแก้ปัญหา
โอ้ยการ การย้ายโรงงานออกจากเมืองหลวงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะครูหญิงทั้งสองท่านคะเพราะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่า
ใช่
มันต้องมันต้องใช้งบประมาณสูงมากเออทางการ
ใช่
ใช่
ให้ให้เงินอุดหนุนอะไรประมาณประมาณนี้ด้วยไหมคะถึงถึงได้สามารถทำได้สำเร็จลุล่วงอะค่ะ
ส่วนใหญ่จีนไม่มีระบบให้เงินเนาะแต่จะเป็นแบบสนับสนุน
อ๋อแต่ว่าเป็นเพราะสนับสนุนมากกว่า
อย่างอื่นมากกว่าอย่างเช่นเออแนะนำให้ไปทางนี้ลงตรงนี้โซนนี้ลดภาษีอะ
ใช่ เออ
อืม
แต่แต่ไม่จ่ายตังค์แบบไม่
อ๋อ
ไม่ได้เอาเงินให้
เอาเงินสดมาจ่ายไม่มีค่ะใช่
อ๋อค่ะก็ก็เป็นการสนับสนุนด้วยด้วยหนทางอื่นเชอื่นแทนแทนที่จะให้เงินก็ประมาณอะไรอย่างนี้ช่วยเหลืออย่างนั้น
อ๋อ ใช่
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็แก้ระยะยาวก็คือมีการปลูกต้นไม้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ค่ะ
ปลูกต้นไม้อย่างเช่นจำจำจำกัดว่า ในพื้นที่เมืองหลวงหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะคือแนวการปลูกบ้านสมัยใหม่ก็ต้องกำหนดแล้วว่าห้ามมีแต่ตึกต้องมีต้นไม้ด้วยแล้วก็เขาก็เอาพื้นที่หลายตรงกลางเนาะในเมืองมาปลูกสวน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สวนสวนสาธารณะเยอะมาก
สวนสาธารณะแทนใช่
อื ม ค่ะ